เอาแล้วครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RyuSoulArk ของเองริวคนเดียวคนเดิมทุกคนนั่นแหละแล้วก็อยู่กับน้องอาร์มโดมแล้วก็ไอตรีฮะ กับดง monster อีกคนเดียวเลย เออขอโทษไอ้เหี้ยขอโทษได้ไหมน้องช็อตคุงเออ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังขุด chlorophyte กันอยู่นะแล้วก็เราพยายามตีเพชรรากันอยู่แต่ว่าขอฟาร์ม chlorophyte ก่อน เจอกันครับ
กำลังจะ
เอาละทุกคน ได้ยินเสียงนั้นใช่ไหมความทรมาน เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ เปิดดูเนี่ยสีแดงทั้งอันสีแดงทั้งคู่ เราจะมาลุ้นกันว่า เทราเบลดของเรานั้นจะได้อะไร ไอ้เหี้ยดาบที่กูมา craft แม่งได้ op โคตรดีอะแต่ op ที่กูได้มาหลังจาก craft เทราเบลดแม่งได้ op โคตรกากเลย ไปตีบวก op แป๊บ เอ้าแล้วก็บินไปไหน อ๋ออยู่ในบ้านไม่มองไม่เห็นเอาบอดไอ้ควาย มารีออฟรีออฟรีออฟ โอ้โอ้โอ้ legendary สวย Unit อันนี้อีกนี่
ว้ายเกือบลงไปอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว godly สวยอ่ะแค่นี้พอ
เจอลิซ่า power cell แล้ว
ดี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  โอ้ย godly อยากได้เกรดอยากได้ legend ขอ legend legend โอเคได้ legend แล้วอันนี้ขอ legend กันเลย ไม่เอาอันนี้มันลด speed อะ โอเคได้อยู่ตอนนี้ก็ได้
มันต้อง
มาทุกคนพร้อมละ ไปกัน พร้อมกันตีกัน อ๋อเชี่ยกูลืมเปลี่ยนสีทีม
มีปีอีกแล้ว
ดามีมี
อีกแล้วเหรอ
โอเคตอนนี้ผมที่เจ็บแล้วเลย
ยัง
ถึงห้องบอสยังวะเนี่ย
ห้องแล้ว ไป
เอาถึงละ เดี๋ยวอย่า เพิ่งรอเดี๋ยวเราดูแป๊บ
Wizard Power Cell Random ที่เพาะ teleport นี่เลย นี่เลยบรมบรมบรมเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Wizard Power Cells ต้องจำเป็นต้องเราต้องมีอันนี้เราจะเป็นต้องมี arena ไหม
ทำว้ามา หาที่ตีก่อน
อ๋อมันไม่ได้มีแค่ห้องเดียวเอ้า
หาที่ตีไง เฮ้ยกีตายห้องมันจะให้ตีห้องนี้เหรอ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อเราออกมาแล้วอ๋อ
จะตีได้ไหมเนาะ <laughs> ลุ้นก่อนเลยว่าจะตีได้ไหมเอาไปตีข้างนอกนะตีใน biome ไหมนั่นน่ะไอ biome แล้ววะ biome Hollow กูได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเปิดเพลงคารามิตี้
でも、もうそんなことはどうでもいい。なぜならば、これで終わりだからだ。KJ21 もまた。